สำหรับคลิปวิดีโอดูนี้ผมบอกเลยว่าผมได้อีกลิตมานั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าเราจะเอามันไป EVO กันเว้ย BloxTH เว็บบริการซื้อขายต่างๆใน Roblox เริ่มต้นที่ 19 บาท ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า BloxTH ในร้านจะมีบริการต่างๆ เช่น Anime Defender มีขายทั้งแพ็คตัวละครกล่องสุ่มหรือเติมเพชรเริ่มต้นเพียง 19 บาทคุ้มมากๆ ถ้าสนใจลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม โอเคครับผมทุกคนครับเราได้อีกิทมาแล้ว part เนี้ยเราจะเอามันไปอีโวนะครับผมแต่ว่าของที่ผมเตรียมมาก็น่าจะครบแล้วนะ นี่ครบแล้วครับผม ต่อไปจะเป็นอีกิทElite Knight แล้วครับผมค่าอีโว30,000นะครับ มีตังค์อยู่80,000ได้แหละ มาอีกิทถ้าผมได้เวลา level up กดเลยครับผม แปลงร่างอย่างนี้เหรอ พี่โคตรเท่เฮ้ยมันมี sub talent ด้วยแสดงว่าใส่ talent ได้สองอันเหรอเฮ้ยได้ชิปไอ้พวกนี้มาด้วยนะครับ เอาไว้ เขาเรียกว่าเอาไว้อะไรวะ มันเอาไว้re stat ครับผมใช่เอาไว้ re stat แต่โอ้พอเอาอีกิทปุ๊บโอ้มีใส่นี้ด้วยครับผม custom อันนี้เขาเรียกว่า customize ครับแล้วก่อนอื่นขอเช็คก่อนนะครับว่าอีกิทมันมีส่วนของเอ้ยไม่มีครับ คือผมมาดูนานแล้วครับไอ้ตรงนี้คือตัวละคร secret ส่วนใหญ่มันจะไม่มีตัวไอ้นี่เว้ยมันจะไม่มีอัพดาวครับผม แล้วก็เสร็จ quest หนึ่งอันนะ เป็น quest อีโวได้ เอ้ยจะมา 2 อัน 2 อันก็เสี่ยงโชคได้เชื่อผมมา เรามาลุ้นกันดีกว่าเฮ้ยผม 2 อันนะเสี่ยงโชค ดูดิจะได้อะไร ไปตีไวครับโอ้จะเป็นตี 6 วิ อันนี้ตีไว3เลยนะ ซุ่มต่อ โอ้โห ได้ระยะเหมือนเดิม โอเคมาเราได้อีกิทมาแล้ว แต่ว่าอีกิทมันเล่นในด่านในส่วนของนี่ครับ เล่นในผมก็ไม่รู้กันว่าผมเล่นไม่กี่ตานะ อุ้ย 99 ตา แต่มันจะเป็นตาที่ 100 แล้วนะเนี่ย เออ แต่ว่าด่านซองเอาตรงนี้ แต่ว่ามอนด่านเนี่ยแม่ง stun บ่อยครับ เดี๋ยวเรามาเล่นด่านนี้กันดีกว่า มาเริ่มมากด yes ไปแล้วก็วางตัวเงินครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะว่าวิธีเล่นผมเล่นยังไงนะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่านานนั้นเนี่ยแม่งกว่าจะได้มาเนี่ยอีกิทนะก็จริงๆด่านนี้ตอนนี้มันยังง่ายอยู่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามกันนะครับผม บางคนก็อาจจะ 400 ตา บางคนก็อาจจะ 1 ตาออกก็แล้วมันแล้วแต่ดวงอะโอเคไหมตัวเงินท่านเออแต่ว่าตัวเงินผมไม่แนะนำให้วางติดกันนะ ผมลืมบอกไป แต่ว่าอันนี้ผมเผลอไป คือตัวเงินถ้าวางติดกันมันจะอัพยากนิดหน่อยนะ ก็คือต้องมากด manage unit ตรงนี้ ก็จริงๆก็ได้แหละ แต่แบบว่ากดเอามันจะง่ายกว่าไหมกดปึ๊กแล้วอัพเลยอะมันต้องมาอย่างเงี้ย เออเอ้ยผมเริ่มแรกมาเดี๋ยวผมจะวางในส่วนของแชร์อินไว้ประมาณตรงนี้นะครับ ให้มันเคลียร์ในส่วนของตรงนี้ไปครับผม นี่วางตามนี้ โอ้โห เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวผมแวะมาอัพตรงนี้ก่อนกันละกัน เฮ้ย เมื่อกี้วางอีกกีได้แต่ว่าผมมาอัพตัวละครก่อน ไม่แล้วครับแชร์อินตัวเดียวน่าจะไหวอยู่เลยนะ ผมสังเกตมาแล้วนะไอ้ส่วนของตัวใน Solo Leveling อ่ะ ส่วนใหญ่ตัวละครแม่งจะมี buff ตีบอสหมดเลยเว้ย skill อันนี้มันยังเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมกับตอนที่ไม่ได้อีโวเลยเว้ยทุกคน เออเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลย skill น่าจะเปลี่ยนใหม่ตอน skill ที่ 3 นะ เออ เพราะว่าอีกิท secret ธรรมดามีแค่2 skill โอเค wave ที่ 9 ผมอัพตัวเงินเต็มหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเล่นอีกิทกันแล้วผมโอเค อันนี้ skill เดิมนะ ผมจำได้ skill นะไอ Commander Slash อ่ะ อันนี้ยังเป็น skill เดิมอยู่ เราต้องรอ รอไปก่อนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอ้ยจะได้แล้วครับ wave ที่ 10 เรารออีกนิดนึงแล้วเรากดอัพอันนี้ skill เหมือนเดิมเดี๋ยวผมอัพขึ้นไปเรื่อยๆก่อนรู้สึกว่าถ้าเป็น Full LE นี่น่าจะหมื่นกว่าเลยนะตอนนี้ตัว Full LE มันมีตัวอะไรบ้างวะผมไม่รู้อะแต่แบบเริ่มมาไม่มี buff damage อันนี้ก็ตึงแล้วเนี่ยครับอันนี้ Shadow for Slum อันนี้ skill ใหม่ละแต่ว่าต้องรอ skill wave ก่อน damage ตอนนี้เลเวลยังไม่ max นะเลเวลผมอยู่ที่ประมาณ 40 แล้วก็ stat B ทุกตัวใช่แล้วมันยังไม่เต็มเว้ยโอเคครับ wave ที่ 11 จะเข้า wave ที่ 12 ผมอัพขึ้นมาดิ มันเป็น skill โดดฟันนะอันนี้เป็นโดดสายเลยทีเดียวเชียวดูครับนี่ครับเป็นการโดดทุ่ม skill นี้มันมีในเรื่องเปล่าวะจำไม่ได้แล้วเนี่ยอ่านไม่ได้แล้วครับ Solo Leveling โอเคอัพขึ้นมาอีกอันนี้ยังไม่มี skill อะไรเปลี่ยนแปลงฮะ wave ที่ 14 เดี๋ยวผมต้องวางตัวละครเพิ่มนะพอดีว่ามันจะมีรูปในส่วนของรูปปั้นออกมาครับผมที่ผมว่าหลังๆเนี่ยแม่งควรเอาไปเล่นไอ้นี่ไว้ทุกคนไปเล่นเป็น Infinity ครับมันจะได้อันนี้ได้ครับผมเดี๋ยวผมวางในส่วนของตัวละครเอามาตีรูปปั้นก่อนนะมาเรามาดู skill อีกคิดกันดีกว่าโอ้ skill สุดท้ายครับผมอันนี้ไม่รู้นะว่าเป็น skill สุดท้ายหรือเปล่า เนี่ย Full LE แล้วอันเนี้ย skill สุดท้าย ผมบอกเลยคิดว่าผมวางตัวอะไรดีวะวางเวจิต้าแล้วกันเวจิต้านี่ก็เริ่มแรกมาก็ดีนะทุกคนมันตีประมาณ 4-5 ฮิตได้เลยถือว่าดีแล้วก็ตังค์หมดครับแต่อันนี้น่าจะเป็น skill สุดท้ายของมันแล้วนะคือถ้าอัพอันต่อไปน่าจะเป็น level max แล้วเดี๋ยวผมขายมาให้ดูมาจริงๆเนี่ยไม่ควรขายเดี๋ยวมอนมัน stun เฮ้ยมันยังไม่ max อีกเหรอมันมีไปต่อทุกคนไอ้กิ๊ดกูโดน stun ป่ะเนี่ยไม่โดนนะโอ้โหหมุนบอสเกือบตายโคตรแรงอ่ะมาขออีกทีนึง โอ้โหบอสตายอ่ะโคตรง่ายเลยทีนี้โอเคครับผมของรายการก็ประมาณนี้นะครับเกลือครับรอบนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ BloxTH นะครับ ตอนนี้คือ BloxTH เขามีสินค้าใหม่เข้ามาครับผมเป็น Anime Vanguards ครับผมตรงนี้ครับเราทำการกดเข้ามาดูกันดีกว่านะครับ ซึ่งใน มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกเพชรนะครับผมอันนี้ครับ ตรงนี้เป็นพวกขายเพชรขายโกแล้วก็ขาย reroll เองครับผม ส่วนตรงนี้ก็ตามชื่อครับ มันจะเป็น game pass นะครับผม ราคา game pass ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ VIP 50 บาทนะครับผม แต่ว่าที่เราสนใจในวันนี้ก็คือตรงนี้นะครับผมสุ่ม unit นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 129 บาท ตอนนี้คือผมเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วผม วิธีเติมเงินก็เข้าไปที่เติมเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำตามวิธีตามนี้เลยครับ พร้อมเพย์อะไรก็ตามนี้นะครับผมจะนำให้เป็น TrueMoney Wallet Gift นะครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายดีนะครับผม โอเคมาอันนี้มันจะเป็นรหัสแบบสุ่มนะครับ ก็คือซื้ออันไหนก็ได้ก็น่าจะได้คล้ายๆกันนะครับ ตัวละครน่าจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้ามี mythic แน่นอนนะครับผม ผมเอาเป็นอันที่ 1 เลยก็แล้วกัน มาครับผมซื้อเลยครับผมชำระเงินนะครับ จากนั้นตรงนี้ให้ใส่เป็น ID บัญชีนะครับผมไอ้ผมใส่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการกด ประวัติสั่งซื้อนะครับผม จากนั้นก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ คลิกตรงรายละเอียด พอเราเข้ามาก็จะประมาณนี้ครับ ให้เรากดกู้รหัสหนึ่งรอบนะครับผมโอเคแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาครับผม แล้วจากนั้นมันก็จะโชว์เป็นรหัสของเรานะครับผม จากนั้นเราลองก๊อปเอาไปเข้าเกมดูนะครับ มาใส่รหัสเรียบร้อยครับ กด login เลยครับผม เฮ้ยผมพอเราเข้าเกมมาเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่ Anime Vanguard ตรงนี้นะครับผม เข้ารหัสมาก็ตามนี้เลยครับ มีเวจิต้าเป็นในส่วนของตัวละคร เป็นตัวละคร mythic นะครับผม ส่วนของก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ all item แล้วนะ แล้วก็ตัวละครก็ ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมเว็บไซต์ BloxTH ครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม
เราลองเอาอีกิทไปลง challenge ดูก็น่าจะสนุกน่าดูนะทุกคน อันนี้เป็นEssence นะครับ Essence Stone challenge ลองครับลอง มันมีโอกาสได้อันหินสายรุ้งหนึ่งอัน แต่ว่า 10%กดเลยละกัน ผมขอบอกกับทุกคนไว้ตรงนี้นะว่าโหมด challenge ผมยังไม่เคยเล่น เอ้ยผมเราเริ่มมาแล้วก็เอ้ยอันนี้บ้านเรานี่หว่า เราจะเล่นหลังบ้านกันละกันนะครับ เราจะไม่ไปรีบตรงข้างหน้านะครับผม แล้วประเด็นคืออีกิทมันวางได้กี่ตัววะ วางได้ 3 ตัว โคตรแจ่ม มันต้องมี buff โหดๆมาละ ตอนนี้คือแม่งมันยังเป็น buff range อยู่ไง มันยังกากอยู่เว้ย คือถ้ามี buff โหดๆแล้วบอกเลยว่าเจ๋งแจ๋วเลยทีเดียวเชียว อันนี้เดี๋ยวผมก็จะปล่อยครับ อันนี้เป็นมอน fast นะ เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เลือดสมอนอยู่ที่ 400 กว่าๆจริงๆ คือถ้าวางอีกกิทันก็จะวางนะ เออผมว่าวางเวจิต้าก็น่าจะได้อยู่ แต่ไม่น่าได้ละ ตรงนี้ ตุ้มไปเนี่ย โอ้โห ผมว่าแพ้ว่ะ มันยังไงก็ไม่ทันอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มมาผมว่าวางตัวเงิน วางสองตัว อันนี้เว็บน่าจะให้มาอีก200นะ50วางสองตัวก็น่าจะพอแล้วนะ ตัวที่ 3 เดี๋ยวค่อยวางจริงๆด่านนะถ้าเล่นกับเพื่อนนี่มันจะ work มากเลยนะทุกคน โอเคผมจะวางไว้ 2 ตัวแล้วก็อีกตัวนึงเดี๋ยวเราค่อยวาง ดูซิว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า นี่ครับทุกคนเข้าสู่ wave 3วางแชร์อินได้ เดี๋ยวผมวางเลย โอเค ให้มันตีตรงนี้นะครับ ส่วนเราก็แวะมาอัพที่บ้าน แต่ต้องพยายามหันไปดูบ่อยๆนะ ไม่งั้นหลุดมานี่ซวยเลยนี่ครับอย่างนี้หลุดมาตีไม่ทันอีก ทีนี้เอาตัวเอาเดี๋ยวตังค์ไม่พอครับ โอ้โห ตังค์ไม่พองี้ขายวางแชร์อินตรงนี้ อือโอเคทันอยู่ทันอยู่ โอ้โห ได้อยู่นะมีแชร์อินกันบ้านอะไรอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ผมวางไว้ตรงนี้หนึ่งตัวก็แล้วกัน โอ้โหมาครับ ตัวเงินเดี๋ยวค่อยเล่นบอกเลยงานนะเดี๋ยวผมวางเวจิต้าตรงนี้ดีกว่าเวจิต้าตีหลายฮิตครับตัวนี้โอ้โหมีตัวโล่หลุดมา มันเป็นด่าน speed ครับผมเล่นแม่งไม่ทันจริงว่ะเดี๋ยวผมเอาเวจิต้าวางตัวนี้อีกหนึ่งตัว damage โอ้เลือด1,000เอาแล้วไง140กว่าเอ้ยทันอยู่วิชาอินหลังบ้านเนี่ยผมลืมไปเลยเดี๋ยวผมวางในส่วนของอีกลิสไว้ประมาณตรงนี้อีกหนึ่งตัวเดี๋ยวผมวางอีกลิสไว้ตรงนี้ แล้วก็ถ้ามันยืนไหวผมก็จะอัพ Speed Wagon ก็แล้วกัน มันน่าจะยืนไหวนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นี่ ผมควรวางเวจิต้าตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวผมว่า แล้วผมวางเวจิต้าเพิ่มหนึ่งตัว แล้วตัวนี้ก็หลังบ้านก็ยังเคลียร์อยู่นะ ผมว่าโอเคแต่ผมอัพตัวเงินไปทีละตัวก็แล้วกัน ถ้าอัพหลายๆตัวเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะดีเริ่มมีเลือดแบบประมาณ1,900มาแล้วนะ เออผมอัพไปหน่อยก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวผมวางเวจิต้าตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัว ช่วยกันเคลียร์โล่โอเคแล้วก็อัพอีกนิดหนึ่งขั้น ไหนดู โอเคครับ จะไหวหรือเปล่าเวจิต้าช่วยกันเคลียร์ได้อยู่ มาตัวหลังอีกหนึ่งตัว ไหวไหวไหวบอกเลยอย่างนี้ไหวครับเดี๋ยวผมวางในส่วนของอีกิทไว้ตรงนี้อีกหนึ่งตัวตัวนี้ผมวางอีกิทไปแค่2ตัวเองเหรอ โอ้โหเวจิต้าวางครบแล้วนะเต็มโควต้าแล้วครับต่อไปเป็นซองจินวูตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็ซองตรงนี้ด้วยโอเคไหวอยู่เลยนะตรงนี้ผมว่ายังไงก็น่าจะไหวแหละเดี๋ยวผมอัพสปีดวากอนอีกหนึ่งตัวจนเต็มโอเคครับผมเดี๋ยวเราอัพอีกกีตัวข้างหลังหรือตัวข้างหลังก็แล้วกันอัพอีกกีตัวข้างหลังนะครับตัวนี้ก็มีทั้งซองมีทั้งเวจิต้าเคโลให้ ได้อยู่มาขึ้น wave ที่12เดี๋ยวผมอัพ skill มันก่อนก็แล้วกันคือถ้าได้ full LE เร็วเท่าไหร่เราจะมีโอกาสชนะมากขึ้นแต่นี่ก็คือผมอยากจะ evo ซองจินวูเหมือนกันนะทุกคนคือถ้า evo มา damage มันแรงแน่ๆเลยเว้ยตัวนี้เดี๋ยวผมวางซองเพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งตัวก็แล้วกันโอเคเคียโลตรงนี้ก็มีซองเพิ่มอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเอา unit max แล้วเดี๋ยวผมวางงั้นผมวางอีกกีตรงนี้หนึ่งตัวอีกกี3ตัวซองครบแล้วครับผมเหลือแชร์อิน แชร์อินก็ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัว โอ้โหมาอีกหนึ่งตัวตรงนี้ มา wave ที่14แล้วครับผมก็มาเน้นตัวหลังกันแล้วกันจะไหวไหมวะเนี่ยถ้าไม่ไหวก็นั่นแหละครับผมแต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะไหวอยู่นะถ้าเราเชื่อมั่นยังไงมันก็ต้องไหววะเดี๋ยวต่อไปเป็น skill นี้ละ skill โดดทุ่มตังค์ไม่พอละผมขายตัวเงินมาวางเลยก็แล้วกันตรงนี้นี่เริ่ม damage แรงละมาผมวางอีกกิทหนึ่งตัวตรงนี้โอเคครับผมช่วยกันตีเพราะว่าอีกกิทเนี่ยมันมี buff ตีบอสไง คือถ้าตีทันก็ชนะมาดูซิจะชนะด่านนี้ได้หรือเปล่ามี buff ตีบอสอย่างนี้โอ้ยเดี๋ยวตัวหลังหลุดก็ขายครับหลุดก็ขายมาหลุดก็ขายโอเคครับผม เหลือนิดนึง มาผมเล่นเลยอัพรัวๆอัพรัวๆโอเคครับตีทันด้วยมึงเอ้ยแต่ใช้อันนี้มากหน่อย โหนี่ครับ ถือว่าคุ้มนะ โอ้ ดูดีครับ ลง challenge รอบหนึ่งโคตรคุ้มโอเคผมทุกคนครับคลิปนี้ก็คงน่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ